สวัสดีค่ะ วันนี้มารู้จักคาร์ซีท เลือกซื้อและติดตั้งอย่างไรให้ปลอดภัยต่อลูกน้อย การเลือกใช้คาร์ซีทหรือเบาะนั่งนิรภัยสำหรับเด็ก เป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็กและทารก เพราะคาร์ซีทช่วยลดความเสี่ยงการเสียชีวิต และการบาดเจ็บร้ายแรงอื่น ๆ จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ คาร์ซีทมีกี่ประเภท ประเภทของคาร์ซีทจะจำแนกตามอายุส่วนสูงและขนาดตัวของเด็กดังนี้ 1. คาร์ซีทแบบหันหน้าเข้าหาเบาะ มักมีด้ามจับอยู่ด้านบน สามารถถอดออกจากฐานที่ยึดกับเบาะรถได้ และต้องติดตั้งโดยหันหน้าเข้าหาเบาะหลังเท่านั้น เหมาะสำหรับทารกแรกเกิดถึง 2 ปี หรือเด็กที่มีน้ำหนักและส่วนสูงตามที่ระบุไว้ ทั้งนี้ผู้ปกครองควรศึกษาคู่มือการใช้อย่างละเอียด เพราะคาร์ซีทแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นอาจมีข้อกำหนดที่แตกต่างกัน 2. คาร์ซีทแบบหันไปข้างหน้ารถ ติดตั้งโดยยึดติดกับเบาะหลังและหันไปข้างหน้ารถ เหมือนเบาะรถปกติ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 2-5 ปี หรือเด็กที่มีน้ำหนักและส่วนสูงตามที่ระบุไว้ ทั้งนี้ผู้ปกครองควรศึกษาคู่มือการใช้อย่างละเอียด เพราะคาร์ซีทแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นอาจมีข้อกำหนดที่แตกต่างกัน 3. คาร์ซีทแบบที่นั่งเสริม ติดตั้งโดยยึดกับเบาะหลัง และหันไปข้างหน้ารถเหมือนเบาะรถปกติ ใช้สำหรับเด็กที่โตเกินกว่าจะนั่งคาร์ซีทแบบหันไปข้างหน้ารถได้ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 5 ปีขึ้นไป และสามารถใช้งานได้จนกว่าเด็กจะโตพอคาดเข็มขัดนิรภัยได้พอดีตัว วิธีการเลือกซื้อคาร์ซีท นอกจากการเลือกซื้อคาร์ซีทตามประเภทที่เหมาะสมกับอายุและขนาดตัวของเด็กแล้ว ผู้ปกครองอาจต้องคำนึงถึงอุปกรณ์และองค์ประกอบอื่น ๆ ของคาร์ซีทด้วย เช่น เข็มขัดนิรภัย เข็มขัดนิรภัยของคาร์ซีทควรผ่านเกณฑ์มาตรฐาน และควรเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ 5 จุด เพราะจะปลอดภัยกว่าแบบ 3 จุด มาตรฐานความปลอดภัย เนื่องจากไม่มีหน่วยงานภาครัฐใด ๆ ที่รับรองมาตรฐานของคาร์ซีท ซึ่งถูกผลิตและนำเข้ามาในประเทศไทยโดยเฉพาะ ดังนั้นผู้ใช้ควรเลือกคาร์ซีทที่ผ่านมาตรฐานจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ความใหม่ของผลิตภัณฑ์ การซื้อคาร์ซีทมือหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ย่อมดีกว่า เพราะเพิ่งถูกผลิตและยังไม่ผ่านการใช้งาน เสี่ยงต่อการชำรุดเสียหายน้อยกว่า แต่หากจำเป็นต้องซื้อสินค้ามือสอง ควรสังเกตว่าผลิตภัณฑ์นั้นไม่มีส่วนใดขาดหายไป ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าว และไม่เคยผ่านอุบัติเหตุทางรถยนต์มาก่อน เพราะอาจส่งผลต่อการทำงานของระบบนิรภัยได้ ราคา อย่าตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากราคาเพียงอย่างเดียว เพราะคาร์ซีทที่มีราคาสูงไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าหรือปลอดภัยกว่าเสมอไป ข้อควรระวังในการใช้คาร์ซีท เพื่อความปลอดภัยในการใช้คาร์ซีท ผู้ปกครองควรทราบข้อควรระวังดังต่อไปนี้ ในกรณีที่เข็มขัดนิรภัยของคาร์ซีทมีขนาดใหญ่เกินไป ควรปรับเข็มขัดนิรภัยให้พอดีกับตัวเด็ก แต่หากยังไม่แน่นพอผู้ปกครองอาจนำผ้าขนหนูมาม้วนและหนุนไว้ข้างหลังข้างๆตัวเด็กทั้งสองข้าง หรืออาจเลือกซื้อหมอนหนุนโดยเฉพาะมาใช้ ไม่ควรวางสิ่งของอื่นๆไว้ใต้ตัวเด็กขณะนั่งบนคาร์ซีท เพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นอาจทำให้เข็มขัดนิรภัยทำงานได้ไม่เต็มที่ หากเด็กเปิดล็อกเข็มขัดนิรภัยของคาร์ซีทเอง ผู้ปกครองควรรีบนำรถจอดเข้าที่ปลอดภัยข้างทาง แล้วตรวจสอบความปลอดภัยของคาร์ซีทและเด็กให้เรียบร้อยก่อนขับรถออกไป แต่หากเด็กยังพยายามเปิดล็อกอยู่เรื่อยๆ ผู้ปกครองอาจต้องพิจารณาเปลี่ยนตัวล็อกเข็มขัดนิรภัยอันใหม่ ตรวจสอบความเรียบร้อยของเด็กก่อนออกเดินทางทุกครั้ง ว่าเด็กคาดเข็มขัดนิรภัยของคาร์ซีทเรียบร้อยแล้ว ไม่ควรปล่อยให้เด็กนั่งคาร์ซีทตามลำพัง เนื่องจากเด็กอาจทำให้เข็มขัดนิรภัยรัดคอโดยไม่รู้ตัว และอาจขาดอากาศหายใจได้